ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านเด้อมีรักแฟนเพลงแคนมินบ่แคนแฟนหมอลำ พบพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมรีเฮีย
โอ้
มาอีกแล้ว ติดกับเขาอยู่เลยนะ
กับฝนปิ
ลำดับที่สี่ ฝนปีติดลำดับที่สามเสย เขาจะลงบ้านเกิดเมืองนอนนะครับแดนที่ Miss Stand In
อ๋อ
จัดไป
บ่แม่นครับพอดีหนูเกิดอยู่โรงบาลไหมคะ
อืม อย่างวะ อย่างวะ คืออย่าง <laughs> ฉันไม่เข้าใจมุก สวยสวยอะไรสวย เบิ่งเด้อเขาสิเฮ็ดแบบโปรเพลเยอให้เบิ่งเด้อ ว้าวอ่า
มาคนลงเนาะ เรียบร้อย
อุ้ย เอามัน
เอามัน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 เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ปืนเบิกก่อน มันได้ปืนบักนะเบิ้ง
โอ้ยเอาเพิ่นโลดเด้อบริยานเด้อเพิ่นเด้อ
สวย
โอ้ยกระไปกระไปมาเนี่ยมาเนี่ย
มาชนฉันซ่อนอยู่
ขอเก็บยาก่อน
เอาของมาก่อนเออเอาของมาก่อน
ปั๊มยาก่อนนะครับ
มันบ่มียัง โอเค มันมีเสือผ่านหน้าเพียปะ มันมาล้วน
ไป
ตาย เบิด
เบิดบ่เนี่ย
Awesome.
โอ้เจ็บตาย เจ็บตายคือกันนะคุกว่า เราต้องยิงไว เอาเข้ามาสี่สมอง
กันหันที่หนังขึ้นหลายแท้
<laughs> เขาเขาจะงง โบฉันปรากฏสองอยู่ดิ โอ้เข้ามาสองตี สองตีนะจะสองตีนะ โอ้ยอ้วนอ้วนอ้วน โอ้เธอยิงเขาบ่ <laughs> ดีมากดีมากดีมาก ดีมากชิมบีเอ้ย ดีดีดี ดีดีดี กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า บ่มีอีกโอเคแล้ว โอเค เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี มันจะได้หมวก
กระตุกว่ะ
อย่าไปไกลนะ หาที่หลบไว้นะคะ คุณ
Watch out!
อยู่ตั้งปี ใส่มันยิงกันนี่ใส่ โอ้นั่นมาแล้ว ตายเบิด
ดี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 
ยืนนิ่งเลย บูอย่างเดียวเกียบตายเกินแล้ว เฮ้ย ปั๊มเลือดให้หนู โอ้เจ็บของบ่ปากบ่ตีเลยเนาะ
อืม
<laughs> โอ้ ของเทียอีดีวะ
ว่ายังว่าดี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 อยู่ก็ยิ่งกว่านี้
เอ อ เอ้ยของเทียอีดีตัวนี้ ฉันอยู่ฝั่งนี้นะ
แดงมันสิพอลอยแล้วนี่
บู กันส่วนเถอะ โอ้สไนเปอร์ ลองเล่นมันก็ได้เป็นยังไงสไนเปอร์
ขึ้นรถ
เอาเอาเอา
เอา <laughs>
หมอละหมอละ
ขึ้นรถ ลงเรือ ไปเหนือ ลูกโม่
เห็นแม็กปืนพกบ่เอ้ยเห็นแม็กปืนชาร์จบ่
แม็กยัง
แม็กดำปืนชาร์จ
ยู เอ็ม พีเอส เอ็ม อี จี
อืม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 
เห็นเห็นอยู่ในชั้นนี่แหละ สนใจบ่
บ่มีหยังบ่มีหยังเดี๋ยวตัวนี้ก็ได้
โอ้ เดี๋ยวสิหยิบไปให้
เอาไปบอกคูณสาม
ได้แล้ว ฉันหยิบแบกไปให้แล้วเด้อ ดาดฟ้า อู้คูณหก คูณหกคูณหก มันอยู่ไหนวะ อ้วนเอา
อืม
เอาแม็ก มอแม็กไหม เอาไป โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป เรา ไปบ้านสุก
ไปเบิ่งโทรหน่อยก่อน
เอียงละบ้าน
มาเพิ่น
airdrop เราจะไปเอา airdrop กัน
มันไกลเด้
โคตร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 
Help!
โอ้โห นี่เขาตัวโดนตะนานเป็นยังวะ
เซ่ มันอยู่เซ่มันอยู่เซ่
บ่ถือเลยอยู่แบบว่าหมองสูเลย สวยอ้วนสวย สวย
ว่าเดี๋ยวมันถือเขาอั่นรถส้นตัวหนึ่ง
สวย โอ้
เอ้าเพิ่นมาสูบเอ้ามันสิมาสูบไผ บ่แม่น
Thank you.
หลงมาสอง
อืม
คือว่าฉันไปได้ไอ้หนู
ไม่อยากพูดเลยไม่อยากพูดเลย ตรงมา
ได้หรอ
ทางซ้าย
Watch out!
ทางรถจอด
ยิงมัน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 
จากนี้กูแขกรถ
มันจะดอกความยาก เอายิงเลยนะเราต้องไปแล้ว วงเราเราเราบ่ได้อยู่ในวงแท้
อืม
เออเดี๋ยวขอขี่รถเบิ่งก่อน
เรื่องภูเขาวะ
มีโตว่ะเย็ดเข้
อยู่ไส
อืมเกือบน็อกบ่น็อก
อ้าวเหี้ยแล้ว
ค้ำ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 มาค้ำเด้ออยู่ไส ค้ำเด้อค้ำเด้อ เฮ้ย
โอ้เจ็บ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 
เบิด
สวย โอ้โห เบิ่งเดียดฉันเอา
เบิ่งเบิ่งเธอเบิ่งเลือดเขาก่อน
หมอนี่แค่นี้มันบ่คุ้ม
อ่าโอ้ยแต่บักนี้เอาเรื่องเลยเนี่ยเนี่ยหมอบเลยเนี่ยเบิ่งนี่
มันไม่ตาย
หมอบยิงเลยเนี่ย
เออ
ของแท้
ของแท้แต่ว่าของแท้แต่ว่า
สปริงแน่อยู่
ของแท้แต่ว่า
ไกลคันเนาะ
อืม โอ้ยวงมา โอ้ย กดบ่ถือ ไป อย่าซุนเด้อ <laughs> ขออย่าซุน บ้านนี้ก็ได้ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ทางนี้ละ ซ้ายนี้ อย่าบู้แรง อย่าบู้แรง เอาเอาเอา
กอแตกเลยว่าหั่น
ยิ้มยังบ่ได้ ยิ้มยังบ่ได้ ยังวะ ห่วยไก่มันจะใช้หรือคือขันดี เฮ้ยนี่ดิ
โอ้ยบ่ได้เล่นบ่ได้ขึ้นดอกรำคาญเข้าหัวไปดอกหนึ่งบ่เข้าดอกเว้าซื่อซื่อ
เธอยิงฝั่งไหนนะ
ดันได้อยู่ดันขึ้นขวาได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมองก่อน ฉันมองไม่เห็นมัน
ไปทางพี่
Marked a location.
กูได้
เจ้าไปไหนจ้ะอีหนู เอ้า เย็ดเค
เอาฉันนอกให้เธอ โอ้เธอนอกมันเหรอโมเมนบ่
บ่หมู่มันตัวนี้โอ้
อืม
มาเลยเดี๋ยวนี้มันหมอมาเลยเดี๋ยวนี้มาเลยเดี๋ยวนี้
อืม ลองนะ ดูคือโหดเถอะวะ
มันมีตัวอีกมันมีตัวอีกมันมีอีก ทาง
Watch out!
นี่แหละประมาณทางเราแยงอิหยังโทรศัพท์มันคือ กระตุกเหมือนไจโร เฮ็ดเค
ถอยมาถอยมา
บ่ได้เปิด
ฉันยิงฉันขำบ่ได้ มุมยิงบ่ได้เลย หามุมยิงไหมกัน
เดี๋ยวนะ มันบ่มีวะ อ๋อเห็นละโอ้บอต เอาคน บอตคือสิบ่โดดหยองๆอย่างนั้น
ไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พูดมันก็ไปนะ มันคือยิงถึกวะ เอาไผยิงแหม
โอ้ยเสียดายเลยว่ะ
ว่ะ โอ้ยบ่มีรถติรถคืออยู่ไกลแท้
มุมบังอีก มุมบังอีกบานตายแล้วบาน
เดี๋ยวมันไปเด้อสิเอาบักแงะ
คือเสียเปรียบเถอะวะ โอ้ย
ไปก็ได้
เจ็บตาย สวย
เหลือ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 อีกอยู่มันเหลือทางเธอ
เออเออเออฉันดูหินอยู่
น้ำกินทาใจร่มๆเออเธอยังเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วโอ้คือเป็นคนแนวนี้วะ เป็นคนแนวนี้โอ้
เอาวงมาหาเฮาดิ
เห็นละ
ฉันว่ามันเรียนอ้อมแท้วะ เชื่อว่า
เห็นละเห็นละเธอเธอเอาบักนั้นไปเด้อเขาจะเอาบักข้างหลัง
มา มาดิ
เอาบักนั้นไว้ เอาบักนั้นไว้
บางนั้นล่ะคืออยู่ไส
ทางเธอน่ะ
ฉันบ่เห็นมันอยู่ บ่ได้ยินเสียง
มีคนอยู่ทางนี้มันมีคนอยู่ทางนี้มามา
Watch out!
อ่า
มามาทำมันกันได้เอ้ยมีตัวในบ้าน
เอา เหลือตัวเดียวทางหัน แน่นอน มันสิเลียนเขาวง อีหลีดิ
เขาเห็นแล้วเขาเห็นมันแล้ว
Marked a location.
นี่ด้วย ระเบิดไฟไปกินน้ำ ไป
Help!
เฮ้ย นี่มันทำไมมันเจ็บแล้วนั่นมองระเบิดไฟนะ เจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
ระเบิดไฟไปกินน้ำ บ่เห็นมันดิ
นี่มันอยู่ทางนี้นี่มันอยู่ทางเขา
Watch out!
เออฉันฟังอยู่ฉันฟังอยู่
น่ะ
มันเรียนออกมา
โอ้ยตายวงซะเนอกู พากันเล่นนอกวงนั่นน่ะตายเด้อน่ะ เออ
เกือบตาย <laughs>
เดือดเดือดร้ายบ่
ชีวิตฉันคือเป็นจังซี่วะ เอ้ยเกือบตาย
ถนนไม่ใช่เหรอ ตามถนนเลย
Watch out!
เออ โอเคเกือบตายเว้ย เอ้ยจังหวะยังวะ
Victory belongs to us.
เออมาดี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  มาดีมันยิงพวกเก่งเด่นได้ไหมเพราะว่า <laughs> ถือ
เราไม่
ถือว่าล่ะ
เราไม่สนใจครับเราคานอย่างเดียวครับคานดำครับ โจรลักกางเกงในมาเรียวโจรลักกางเกงใน
ไอ้ยา
เออมีไหม เดี๋ยวหมอจะ ตรวจภายในนะคืนคายอย่างไว้ โอ้โห โอ้โหทำไมมันดากลายอย่างนี้
เอ้ย หมอคือปากหมาแต่ค่ะ
<laughs> เอาความจริง